กุ๊บกิ๊บอวดภาพอัลตร้าซาวด์ใกล้คลอด ดีใจได้เห็นหน้าชัดๆ ชวนชาวเน็ตลุ้นเพศลูก เรียกว่าท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ลูกสองอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ครับ ซึ่งตอนนี้อายุครรภ์เธอนั้นได้ 38 สัปดาห์ หรือประมาณ 9 เดือนกว่านั่นเอง โดยเจ้าตัวนะครับบอกว่าจะพยายามอั้นไว้ให้ถึงเดือนหน้า แต่ถ้าปวดท้องเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ล่าสุดนั้นสาวกุ๊บกิ๊บนั้นครับได้โพสต์ภาพอัลตร้าซาวด์ก่อนรอคลอด โดยบอกว่าดีใจได้เห็นหน้าลูกชัดๆเป็นครั้งแรก พร้อมกับชวนชาวเน็ตครับทายเพศลูก พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า My baby number two ทายสิคะ ลุงลุงป้าป้าน้าน้ายายาย พี่ๆทั้งหลาย หน้าแบบนี้หนูเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง จะ 38 วีคแล้วนะ 2,800 กว่าๆ แฮชแท็กตั้งแต่อัลตราซาวด์มาครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าชัดๆ แฮชแท็กหลบเก่ง แฮชแท็กซุกเก่ง แฮชแท็กมือปิดหน้าเก่ง แฮชแท็กทำหน้าเครียดเหมือนพี่เปาเลย แฮชแท็กรอคลอดวนไป แฮชแท็กปวดท้องเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แฮชแท็กพยายามอั้นไว้สักต้นเดือนหน้า แฮชแท็กถีบเก่ง แฮชแท็ก GGBBPP งานนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันครับว่าเจ๊เปานั้นจะได้น้องสาวหรือน้องชายกัน เป็นกำลังใจให้คุณแม่และคุณลูกครับ แข็งแรงแข็งแรงครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ